ครับ พี่น้อง มนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ วันนี้มนจะมาแกงอันนี้นะครับ นี่นะฮะ แกงอันนี้ เดี๋ยวจี่ถั่วเน่าเลย ช่างปัง เอามามีดด้วย มีดให้หวานสุดตรงนั้นใหญ่แฮะ ในบ้านม่วนเขาเรียกหมอกตั้งนะครับเนาะ หมอกตั้ง แล้วก็จะมีอันนี้เลยนะครับ นี่ เครื่อง เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยครับ เรียนใส่ลูกนะ แล้วก็ไปเด็ดมาสดๆ นะฮะ ถั่วแตบ แล้วก็จะมีใส่ นี่นะฮะ หวยถั่ว หวยถั่วด้วยนะครับเนาะ ได้ใส่หวยถั่วด้วย หวยถั่วเนี่ย มนจะใส่ลงไปในหม้อก่อนนะครับเนาะ เพื่อว่าให้มันเปื่อย น้ำใส่ละเอียดนะ อันนี้หวยถั่วลายเสือ เขาเรียกหวยถั่วลายเสือนะ ไม่ใช่เสือร้องไห้นะ เสือตามบ้านนี่แหละนะครับ ใส่หวยถั่วลายเสือลงไป ผักส้มนั้นบ่มกินแล้วหลุดถอกแป้แล้วนะ อันนั้นนะ นี่เขาเรียกหมอกตั้ง ไม่รู้ว่าประเทศไทยเขาเรียกอะไรนะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวบ่าวปังเขาก็เดี๋ยวมาตำข้างในครับ มาตำมาทางก็ตำถั่วเน่านะฮะ ต้องใส่ถั่วเน่าด้วยครับพี่น้อง ถั่วเน่าก็คือแบบนี้นะ อันนี้นะฮะ ถั่วเน่าต้องจี่ให้มันเหลืองก่อน ถ้าเกิดยังไม่จี่มันก็จะชีลำนะครับ ถั่วเน่า หมกตั้งเนี่ยมันจะเป็นรสขมนะครับ แต่ว่ามันก็อร่อยดีอ่ะ มันต้องใส่รวมกันหลายๆ อย่างนะครับ เดี๋ยวเราต้องหั่น เราลืมบอก อันนี้ก็คือขี้กั้นนะครับ ก็เป็นเครือชนิดนึงอ่ะ มันก็จะเผ็ด เผ็ดๆ หอมๆ แล้วมนก็จะตัดเป็นชิ้นๆ ชิ้นๆ แล้วก็จะใส่รวมกันในหม้อนะครับ เป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรนะครับ สมุนไพร ใบเดี๋ยวเหมือนใบพลูอ่ะ ใบหมากอ่ะนะครับ แล้วก็จะขูดเอาเปลือกนอกมันออกนะครับ ขูดเอาเปลือกนอกออกแล้วไง แบบนั้นมันก็จะมี ขูดแบบนี้แล้วก็พันใส่ในหม้อเลยนะครับ อันนี้ก็ตำตรงไหนแล้วมันไม่รู้เลย มาปังก็ตำถั่วเน่า
เอาแยกออกเลย
กันนะครับ มันหนุ่มนะล่างเหมือนกันนะ มันเหมือน อันนี้คือหลอก อันนี้มันเหมือนลูกฮวก มันเหมือนฮวกเลยนะครับ มันมีรสขมแล้วก็หอมๆ หวานๆ ด้วยนะครับ
อันนั้นใส่
หันก็ยังกินได้จังไหนหวานเลย
ผาใส่
ของจังไหน
มันบอกว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อเนาะ
อ๋อ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วก็ต้องไปล้าง เมื่อกี้เมย์ว่าหางใส่แสง กลางในยามเช้านะครับ หนาวๆ ต้นแบบนี้เดี๋ยวมนจะถ่ายให้ดูนะครับ วันหลังนะครับ มี เป็นหมากตัง ไม่รู้ว่าประเทศไทยเขาเรียกมีหรือเปล่านะครับ ทางเหนือ แถวทางเชียงใหม่เชียงรายน่าจะมีนะครับ ข้างบนดอยเนาะ มันก็อยู่ติดๆ กันกับมนนี่แหละ หน้าหนาวแบบนี้ก็เรากินผักแบบเพื่อสุขภาพนะ เป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะครับ ผักเหลือง เธอเสียงมา มาจากม้วนไหน ถั่วแปบ ถั่วแปบนั่นคือกินสดได้ กินกับน้ำพริกก็ได้นะครับ มันเป็นถั่วแดงแบบอ่อนๆ เลย แล้วก็จะบีบให้มันแตกแบบนี้ก่อน ถ้ามันแตกแบบนี้ มันจะ เวลาไปหุงมันก็จะเปื่อย เอาไปต้มมันก็จะเปื่อยนะ ติดกำก็แล้วกันนะ ขูดเอาแต่อันนี้ออกแล้ว เวลามาต้มมันก็จะเปื่อยๆ เผ็ดๆ นะครับ ติดกำมา
โอ้ย โอ้ย ผัด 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 ผัด
อร่อย เพราะว่าไอ้เขาเรียกว่าอะไร โถยังไม่เปื่อยนะคะ มนก็ยังไม่ใส่ หาผ้ามาทางนี้ ไอ้ป่าหาผ้ามาให้ลูก ก็จะ ตัวนี้ก็รอให้โถมันเปื่อยกันนะครับ สักพัก แล้วมนก็จะใส่ตัวผักนี่ลงไป กินเช้า มีแต่สมุนไพร อยู่เมืองไตก็มีแต่สมุนไพร เปล่าๆ จีถั่วเน่าอีกนะ ก็จะกินกับแกล้ม ไม่ใช่กินกับแกล้มนะ กินกับข้าว หุงอันนี้ ถ้าเกิดว่าแกงผักใส่ในหม้อแบบนี้มันจะอร่อยกว่า มันจะเดือดนานแล้วมันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นหม้อไหม้ เป็นหมูจุ่มเนี่ย เดี๋ยววันหลังมนก็จะทำหมูจุ่มนี่เนาะ ทีนี้มนก็จะใส่นี่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ ปิดฝานะครับ เนี่ย ทีนี้มนก็จะคนดูครับ เนี่ย แล้วก็คือ วิธีชาวบ้านคนสมัยก่อนนะคะ แกงผัก ยังไม่เปื่อยสักพักครับ
เทลงไป
หลังจากนั้นก็คือ ผักกาดดองแห้งนะครับทำเป็นแทนให้มันเปรี้ยวเปรี้ยวนิดๆถ้าเกิดแกงผักถ้าไม่มีเปรี้ยวมันก็จะไม่แซ่บนะครับ เนี่ย ผักกาดดองแห้งไม่ได้หอมมากเอามานึ่งก่อน ตำให้มันเป็นผงแล้วก็ เราจะ ไปลองก่อนให้มันเปรี้ยวเปรี้ยวเสร็จแล้วเอาไปตักแดดให้มันแห้งถ้ามันแห้งเสร็จแล้วก็เอามานึ่งนะครับ
ที่ตั้งนั่นน่ะ
ก่อนมันจะหอมเป็นใจ
ที่ตั้งไหน
ตั้งแต่คนใดอะ
ไม่บอกเลย ทางมาไหนก็ไปไหน
ทำไม ปิด
เอาทางดีทางดี
นี่ครับพี่น้องที่นี่ก็สุกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมันก็จะตัก
ทางกาบุรีนะ
นี่หม้อผักหวาน
ก่อน ลุกลุกลุก
เอาไข่เจียวมาแม่
ขี้กัน
ลุก
จะอุ้งเริ่มต้องสึงละ
ลงสึก อาซื้อ
อุ้งเริ่ม
เออ
ทางอ่ะ
นั่นนะเป็นก้นส่งดิกนะ
เป็นจึ๊ด
มา แต่แถวว่าเดี๋ยวหัวข้อในไหนหรอ
ไหลมา
ส่งถึง
แล้วไปกินกันเลยครับพี่น้องไป ก็ได้ ทีนี้ก็ม้วนก็จะใส่
สวัสดีครับ
จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ เป็นเอกลักษณ์ให้มันมีรสชาติที่เข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะกินกับถั่วเน่าแผ่น ถ่ายรูปกันไม่ต้องเหนือสุดเลย ถั่วเน่า โอเค คนละนิดคนละหน่อยกินเลยมาครับพี่น้องกินกันครับ กินแกงสดๆแล้วก็กินสดๆ <coughs> นะครับขี้กันเมื่อกี้อันนี้เป็นลักไม้นะฮะ เคี้ยวลงไปมันจะเป็นเยอะนี่กินไม่ได้มันต้องกินน้ำอย่างเดียว เผ็ดๆแล้วก็ คล้ายๆปลาวาซาบิอะแต่ว่ามันจะ ไม่เหมือนดี <coughs> อือหือร้อน ถั่วเน่า แล้วก็จะมันด้วยเม็ดถั่วนะครับ
กินข้าวหลังไส้อ่ะ
เจอเด้อ ครับครับ
อันเมื่อละอันป้อนแขกลูกใต้นะ
อือฮึ อร่อย
เคยแล้วมั้ง
เอามากินหน่อยหน่อยฮะ
กิน
กินเอามากิน โอเคครับพี่น้องมนชีวิตคนได้หนังแล้วนะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามนก็จะกินต่อแต่ว่าคลิปมันยาวเกินไป <coughs> เนื่องจากว่ามน ถ่ายวิธีการทำการแกงผักยังไงนะครับที่บ้านมนนะครับก็ยังไงก็ขอฝากติดตามบนชีวิตคนได้หนังแล้วนะแฟนเพจใน YouTube นะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์ทุกคนนะครับแต่ว่าคอมเมนต์ในYouTube นะครับแต่มนจะอ่าน ทุกคอมเมนต์นะฮะได้กดหัวใจให้แต่บางคอมเมนต์ถ้าเกิดไม่ได้ตอบก็อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันจำกัดมากบางที่มนไปในเมืองไปลงอินเทอร์เน็ตแล้วก็มันจะรีบไปรีบกลับอะไรอย่างเงี้ยกลัวเมืองกลัวมันมืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยคือที่ตอบทุกคอมเมนต์เพราะว่า แฟนมนที่อยู่ประเทศไทยเขาตอบให้ตอนนี้คือผู้ดีว่าโทรศัพท์มนเสียแล้วก็มันเขาออกจากระบบที่ประเทศไทยแล้วทีเนี้ยเขาขึ้นเข้ารหัสเก่าไม่ได้ก็เลย ตอบให้ไม่ได้นะครับขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ